ตามพระราชดำริ ข้าพเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะประพฤติตน เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติ ตามระเบียบ ของทางราชการทุกประการ
เดี๋ยวอยู่นู่นดูฝั่งนู้น
จะไม่นำโค ที่ได้รับมอบในวันนี้ ไปฆ่าหรือขาย หรือกระทำการใดๆที่ขัดต่อสัญญา หากข้าพเจ้า ไม่ปฏิบัติตาม คำสัตย์ปฏิญาณนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า พบแต่ความวิบัติ และหายนะ หากข้าพเจ้า ดำรงอยู่ ในคำสัตย์ปฏิญาณนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ และโชคดี ตลอดไปเถิด